ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมายามมุ้งครับ มุ้งดักปลาดักกุ้งครับพี่น้องนะครับ สิได้โตบ่น้อนะครับ ไปพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้บ่นะครับ สิมีปลาบ่น้อนะ สิมีกุ้งบ่น้อนะครับ อึ๊บ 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 พี่น้องครับ ได้กบพี่น้อง เอา เอา พุ้นครับพี่น้อง พุ้น ได้กบ ได้กบพี่น้อง พุ้น อยู่ไสล่ะ พุ้น พุ้น พี้ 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 กบครับพี่น้อง นะครับ กบ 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 เอา โอเคครับพี่น้องเนาะ ได้กบตัวหนึ่ง กุ้งบ่ได้ครับพี่น้องนะครับ กบกินหมดพี่น้องเลย